ลูกเสือเนตรนารีจำนวน 517 คน ผู้
อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส มาร่วมกิจกรรม
ศิษย์เก่าโรงเรียนรือเสาะวิทยาเหมือนกัน
ถวายความเคารพ แด่องค์พระประมุขคณะลูก เรียบ อาวุธ
ข้าพเจ้า นายนิกรเซ้งเถียน ในฐานะคณะกรรมการอำนวยการ พิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2558 รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้มหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้า โรงเรียนวัดราชสโมสรไพโรจน์วิทยา ลูกเสือจำนวน 32 นาย ผู้กำกับจำนวน 5 นาย 6. โรงเรียนบ้านบากง ลูกเสือจำนวน 34 นาย ผู้กำกับจำนวน 4 นาย 7. โรงเรียนบ้านบลุกา ลูกเสือจำนวน 19 นาย ผู้กำกับจำนวน 150 นาย ผู้กำกับจำนวน 22 นาย รวมทั้งสิ้นลูกเสือเนตรนารีจำนวน 517 นาย ผู้กำกับจำนวน ผลงานในการส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ข้าพเจ้า สมสวัสดิ์ 7 8 ตาสามไมอนุไทย เด่น 4 นายสมบุญบุธิรดา ชัยวัน 11
กล่าวคำปฏิญาณตน กราบเรียนเชิญ
สำรองเตรียมกล่าวคำปฏิญาณ ตรงลูกเสือสำรองกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า
ทุกคนเลยครับ
ทุกคนแสดงรหัส
ทุกคนเลยครับ ผู้กำกับด้วยนะครับ
ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
แสดงรหัสค่ะ ลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่และเนตรนารี กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
มือลงครับ
ผู้กำกับรองผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธี ทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา คณะลูกเสือแห่งชาติ ของกลุ่มลูกเสือ โรงเรียนในอำเภอรือเสาะ วันนี้ จะเห็นได้ว่ากิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือนั้นเป็นกิจกรรมที่ช่วยสังคม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมองเห็นถึง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ปฏิญาณนั้น และขอให้กิจการลูกเสือเจริญยิ่ง
เอาเลยพี่เอกตั้งรูปเลยสุดยอด
ทำความเคารพประธาน